เปิดด้านหน้าแล้วด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูช่วงบ่ายด้านหน้านะลมเย็นเลยนะ เอาไปอันนี้ผัดไทย
แวะหน่อยครับแวะหน่อย
ไอ้นี่ไม่มาเหรอ
แวะหน่อยครับร้านนี้บอกแวะหน่อยครับ
จุ๊บ
แวะห่อหมกให้หน่อยครับ
ร้านนี้บอกแวะหน่อยครับผม
ห่อหมกบอกขอแวะให้หน่อยครับ
ห่อหมกบอกแวะหน่อย
แวะหน่อยแวะหน่อย
มา
ห่อใหญ่ๆเลยครับพี่
สามห้าสามห่อร้อยนี่ห่อหมก ห่อหมกสามห่อร้อย มายังไม่ได้ไปไหน ยังไม่ได้ไปไหนอยู่กันตรงนี้แหละพวกเราอ่ะ อยู่ อยู่จนกว่าเราจะอยู่ อยู่กันไปยาวๆอ่ะปีใหม่คนเยอะแน่นอนเชื่อดิ
อะไรนะร้านห่อหมกเมื่อวานไม่มีเมีย เอฟซีบอกเมื่อวานบอกไม่มีเมีย
นี่นี่นี่ร้านนี้ค่ะนี่นี่มามามาพ่อค้าคลุกหรือยัง เอาเลยเอาเลยคลุกเลยโชว์โชว์ เอานะไม่ได้เดี๋ยวแวะมาใหม่
เขาจะมีแรงผัดเหรอพี่
เดี๋ยวแวะมาใหม่ เอาไปไปแวะร้านนี้หน่อย
โอ้ยแม่ค้ากุ้ยช่ายน่ารัก
ใช่ลูกสดนะจ๊ะ จริงเหรอโสดด้วยนะโสดด้วยนะ
อืม เหรอคะอ๋อได้ยินแล้วนะครับ
เออจ้าโสด
เอฟ ซี
แวะมานะคะ
พูดเก่ง วันนี้เขาพูดเก่ง
จริงเหรออยากให้พี่ยาชมบ้าง
พูดเก่งกว่าพี่ใหญ่
จริงเหรอ ใช่ลูกสดจ้ะ
ตอนนี้อดเตรียมไว้แล้วนะร้อยชุด เฮ้ยไม่ใช่ร้อยชุดจริงห้าสิบชุดนะ ห้าสิบชุด
ใช่นะจ๊ะนี่นี่
ตลาดเปิดแปดโมงปิดห้าโมงเย็น
เป็นแป้งเป็นแป้งนุ่มไส้ทะลักนะคะแวะ
มากันเยอะๆตอนนี้มาคนก็จะพุ่งไปตรงไหนรู้เปล่า
โอเค
ข้าวก่อน
ข้าว
โอเค
กินข้าวแกง
ข้าวแม่ค้ายังกินข้าวพี่ยาเลย
โอเค
แม่ค้าเยอะวันนี้
สวัสดีพี่แม่
แม่ค้าเยอะ อันนี้ไส้กรอกย่าง
จ้า
บาท
ไม้ละสิบบาทจ้า
คนเยอะมากเลยอย่าเบียดผมครับอย่าเบียดผมครับคนเยอะมากเลยตอนนี้ดู
นี่ขนมอันนี้ก็ขายดีนะต่อตลาด
จ้าไม้ละสิบบาทด้วยค่ะ
ดี
คนลุมอ่ะคนลุมอ่ะตรงนี้อ่ะ
คนไทยคนคนตากล้องอะไรที่เห็น
ขายดีขายดี
ฮะ
ตากล้อง
เอาร้านลุงก็ขายดี ร้านลุงก็ขายดีนะของไอ้ที่เต็มขายดีมาก
เค้กโบราณครับพี่
ขายดีร้านลุง ลุงไม่ได้กินข้าวเลยไหมเอาข้าวมา
ข้าวอร่อย
นี่นี่ก็บอกไงบ้าง
เอาข้าวมาไม่ได้กินนะ
อยากขายดีก็ซื้อข้าวมาตั้งไว้
อ่าไม่ได้กิน อ่ามา
เป็นเค้กเนาะ
เอาไปฝั่งโน้นมั่งฝั่งโน้นมั่ง
ซื้อข้าวมาแล้วก็กินไม่ทัน
อ่ะ ฝั่งนี้ก็จะหมดแล้วเค้กไข่กรอบ แล้วก็นมครีมอน
เปิด หยุดทุกวันจันทร์ครับ
ร้านนี้ก็ขายดีเนี่ยร้าน
ขนมปังนิ่มๆเลยค่ะ เธอเป็นบาทเลยค่ะ ได้
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
นี่ขวัญใจขวัญใจโรงทานครับ
เค้กตอนนี้รอเค้ก
ลองเค้กมาค่ะ
อันนี้ขวัญใจโรงทาน
นะคะ
ใจนี่ก็หมดแล้ว
เขาชอบซื้อไป
ขวัญใจลง
อะไรนะ
ขวัญใจโรงทาน
ใช่
เขาชอบซื้อไปเลี้ยงโรงทานกัน
ไม่รู้ครับเนี่ย
ใครใครจะทำลงมาร้านนี้สิบบาท ใครจะกินไหมเดี๋ยวพี่ยาเลี้ยงสิบบาท
เออ
อิ่มแล้วครับไม่กินแล้วครับ
เอกครับ
มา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 
ไม่เอาแล้วครับไม่ไหวแล้วครับ
เป็นเอกครับ
เอก Channel บอกอยากกินครับ
มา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 เดี๋ยวพี่ยาเลี้ยง
ไม่เอาครับไม่เอาแล้วครับ
เป็นเอกว่างหิวขนมครับ
เย็นใจเย็น
ไม่ไหวครับไม่ไหวแล้วพวกนี้
เร็วเร็วเร็วพี่ยาเลี้ยงใครจะกินก่อน
เป็นเป็นเอกหิวขนมครับ
บาทเร็วเร็ว
โอ้ยไม่อยู่แล้วครับ
นี่ดูดีน่ากินอ่ะสิบบาท
เมื่อกี้กินขนมจีนไปแล้วครับ
เฮ้ย
วันนี้ผมยิงครับ
ฮะ เอก Channel ครับชอบขนมปังครับชอบขนม
นี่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  บาท
สิบบาท
ใครจะกิน มามองหน้า จ้องจะถ่ายพี่ยา มันจ้องจะถ่ายพี่ยาให้มันกินเอง
โอ้โหพี่ยาเรียกปุ๊บเข้าปั๊บเลยครับ
มันชอบมันชอบเอาคลิปล้านวิวไง
เออ
หมดเลยป่ะพี่
หมดเลยคำเดียวสิบบาทคำเดียวสิบบาท โอ้
นี่ นุ่ม
นี่
นี่ ไม่เปิดคอ
ไม่เปิดคอ
อร่อยไหมล่ะ
ทำไมโดมันกินแล้วเราเราเหมือน
อร่อย
เออ
เราเหมือนจะอ้อวะ
เออ ดูทำหน้าดูทำหน้าดิ
อร่อยนะ สิบบาทอ่ะ สิบบาท
ผมพี่ยาเขาบอกไม่พอพี่เขาเอาอีก
เอาอีกเอาอีก เอาอะไรอีกไปกล่องไหม
เดี๋ยวสิ
อันใหญ่ๆพี่เขาชอบอันใหญ่ๆ
นี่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 สิบบาท เอาไปสิบบาท
ไม่ไหวหรอก
ไม่นี่เดี๋ยวพี่ยาจะกินเอง
อ๋อเอกอยากงาน
ไม่ไม่ยอมยอมยอม
อันนี้พี่ยากินเองสิบบาท
อ่า โอเครอดไป
ทำไมล่ะ
ทำไมพอบอกใครจะกินทำไมต้องถอยกันทุกคนเลย
ทำไมล่ะของเขาอร่อยจะ วินาทีนี้ก็พูดแปลก ของมันอร่อยมันจะรอดไม่รอดได้มันรอดอยู่แล้ว สิบบาท
อร่อยมากนุ่น
แล้วก็คือ คิดว่านี่น่าจะอร่อยกว่า
เป็นไงใช่มันอร่อยไหมพี่แม่มัน
นี่พูดมากนี่พูดมากอีกนะ นี่นี่
โยนยัดไปปากเลย
เออเลยนี่
อืม อร่อยอะพี่
สิบบาท
ไส้กรอกเขามีไส้กรอกข้างใน
บาท
อร่อย
ลองไหมลองไหม
คนถามว่าคุณตุ๊กตาถามว่าที่ไหนอ่ะ ร้านนี้นะครับเป็นเบเกอรี่ เป็นไงอ่ะโดนมั่ง
อันนี้เราแกล้งกันหรือเปล่าเนี่ย
พูดไม่ออกเลยเมื่อกี้ยังเสียงดีอยู่เลยพูดไม่ออกเลย
พูดไม่ได้เลย ไม่พูดเลยอ่ะ
พูดไม่พูดเลย
เอาไปดูด้านล่างนี่มีอะไรกัน สเต๊ะสเต๊ะ
โดนแล้วพี่อาทีเนี่ยมีคนหัวเราะแบบพี่โดนแล้วเพื่อน
เต็มนะครับ
ไหนลานบนนะลานบน
ลานบนลานบน
จอดรถก็ดีดี นะจอดรถปุ๊บเดินเข้ามาเลยจอดรถก็อยู่ข้างหน้า
หลังนี่คนเยอะๆแล้วเนี่ยเดินแน่นแล้วเนี่ย
ร้านลูกชิ้นพี่เอกห้าบาทบาทนี่
เอกก็อยากกินครับ
ร้านหนมถ้วย
โอ้ยพี่ก็มีพอเฮ้ย
ร้านหนมถ้วยอร่อย ครับผม ชิมหนมถ้วย ไปชิมหนมถ้วย
มีร้อนๆไหมครับ
เอกครับเอกอยากกินครับ
เจ้ามนอยากกินร้อนๆครับมีร้อนๆไหมครับ
อร่อยดิหนมถ้วยอ่ะ
อ๋อ
มามาใครจะกิน
นู่นครับนู่นครับ
ยังไม่ได้กิน
นี่ครับยังไม่ได้กินเลย
มันกล้องจะเตรียมถ่ายเลย
โอ้โห
โอ้ย
เป็นไงอ่ะ
เป็นไงอร่อยไหม
เต็มปากเต็มคำ
เอ อ
ขอสามถ้วยทีเดียวเลยได้ไหม
เอ้ ย
มาแบบเอกอีกแล้วโดนไปกระมังนึง
เอาถ้วยเปล่ามา เอามาดิถ้วยเปล่าสามถ้วยเดียว มา
ห่อหมกเดินกินแต่เช้าห่อหมก
สวัสดีครับ โอ้ยแหนมร้านนี้ผมไม่เอาเลยพี่
แหนม
โอ้พริกเยอะมากอ่ะกินเข้าไปในปากผมน้ำแน่เลย
อ่า ขายแหนมหรือขายขายแหนมหรือขายพริกวะ แหนมมึง ฮะหมดแล้ว
พี่มนชอบกินกะหรี่ปั๊บ
ฮะ
เขาบอก
อะไรเนี่ยเพิ่งไม่กี่โมงเอง
โอ้ย
หมดแล้วเหรอ
อ๋อจบไปแล้วคุณ
เฮ้ยนี้อันนี้ไม่มีถั่วลูกวันนี้ถั่วไม่มีเหรอ
คุณตัวนี้จบไปแล้ว ไม่มาครับวันนี้พี่ตุ๊กไม่มาครับ ไปน่าจะไปตลาดอื่น วันอาทิตย์
อืม
ทูแม่น่าจะล้มแขนหักถึงโค้ชดู ล้มแขนหักยายครับ
ยายลบห่างเลยไม่ได้มา
เลยหยุดเลย ยายแขนหัก
นี่ทอดมัน ทอดมันน่ากินแต่เช้าเลย
ขายดีใช่ไหม
ร้านเก้าโมงครึ่งจะเปิดแล้ว
อร่อยเนี่ยอร่อยมากเอาเอาพี่ยา พี่ยาชอบอันนี้เราชอบมากเลย เออชอบ เอาเอา เอาก่อนให้แม่ค้าก่อน อร่อยนะ
ร้านเขาร้านรับช่องนะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับร้านว่าร้านอาหารอิสลามนะครับไม่ใช่ข้าวหมกไก่นะครับ
ร้านลอดช่อง
วันนี้วันนี้วันนี้ผมสะดุดอะไรวะ พ่อค้าทำผมล่อมาเลยวันนี้
ใคร
เนี่ยดูดิโอ้โหไง
เออปกติจะไม่อย่างนี้นะ
ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นะไม่ค่อยค่อยได้เห็นเท่าไหร่นะใส่วงใส่แวะใส่อะไรนะ วันนี้แต่ล่อมาเลยวันนี้
นู่นนู่นนะดูเดี๋ยวปลาทูขายดี ก่อนไป ปลาทูขายดี
นี่พอเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาขายรู้เนี่ยกันออกรอบต่อพี่ยา
ใช่
เนี่ยดูดิแต่งตัวเป็นตีกอล์ฟอ่ะ
ไป
พ่อค้าเราแต่งตัวตีกอล์ฟ
แต่งตัวจะไปตีกอล์ฟเหรอ
ไปออกรอบต่อ
ไปกับพี่เอกครับนี่เป็นพี่เอก
นะ ไปกับพี่เอกใช่ไหม
นัดแคดดี้ยัง
ใช่ครับ
นัดแคดดี้ยัง
เดี๋ยวก็โทรไป
อร่อยจริงครับลอดช่องเจ้า
นี่
แคดดี้ตัวดำตัวขาว
สองอย่าง
นี่